Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สำนักงานกศน.จังหวัดขอนแก่น ผ่านรายการตีฆ้องร้องป่าวข่าวชาวกศน.ซึ่งในวันนี้ทุกท่านพบกับดิฉันนางสาวยุรดาพุทธสอนนักวิเคราะห์นโยบายและแผน ซึ่งในวันนี้นะคะดิฉันจะพาทุกท่านไปชมภาพบรรยากาศ การพิจารณาคัดเลือกการประเมินประกวดชุมชนจิตอาสาดีเด่น และผู้นำชุมชนจิตอาสาดีเด่น ระดับกลุ่มสำนักงานกศน.จังหวัดกลุ่มร้อยแก่นสาร ซึ่งดำเนินการไปในวันที่ 22-23 มิถุนายน พุทธศักราช 2564 ที่ผ่านมา ประกอบไปด้วยสำนักงานกศน.จังหวัดกาฬสินธุ์สำนักงานกศน.จังหวัดมหาสารคาม สำนักงานกศน.จังหวัดร้อยเอ็ด และสำนักงานกศน.จังหวัดขอนแก่นค่ะ ซึ่งภาพบรรยากาศจะเป็นอย่างไรนั้น ติดตามชมได้เลยค่ะ นายถาวรพีดี ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดขอนแก่น ได้มอบหมายให้พันจ่าอากาศเอกกิจพลพรหมรี รองผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดขอนแก่น เข้าร่วมเป็นคณะกรรมการพิจารณาคัดเลือก การประเมินการประกวดประเภทชุมชนจิตอาสาดีเด่น และผู้นำชุมชนจิตอาสาดีเด่น ระดับกลุ่มสำนักงานกศน.จังหวัดกลุ่มร้อยแก่นสาร โดยมีคณะกรรมการประกอบด้วย นางสาวนพกนกบุรุษนันท์ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธานกรรมการ นายสุรัตน์วิพักษ์ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดร้อยเอ็ด คณะกรรมการ พันจ่าอากาศเอกกิจพลพรหมลี รองผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดขอนแก่น คณะกรรมการ นายสุภชัยวันนิตผู้อำนวยการศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอเมืองมหาสารคาม คณะกรรมการ และนายสันเพชรเกศสิริ ครูชำนาญการพิเศษ คณะกรรมการและเลขานุการ ในวันอังคารที่ 22 มิถุนายน พุทธศักราช 2564 คณะกรรมการได้ลงพื้นที่ไปยังบ้านเสียว ตำบลวังชัย อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น โดยคณะกรรมการได้เข้ากราบสักการะพระบรมสารีริกธาตุเพื่อเป็นสิริมงคลแก่คณะกรรมการและผู้ติดตาม ผู้นำชุมชนได้มีการจัดเตรียมชุดการแสดง การขับร้องบทเพลงพระราชนิพนธ์เพื่อเป็นการต้อนรับคณะกรรมการ รวมทั้งแสดงถึงความเข้มแข็งของชุมชน โดยยึดหลักบวร บ้านวัดโรงเรียน และการรวมพลังของประชาชนในชุมชน ด้วยการแต่งกายในชุดจิตอาสาพระราชทานอย่างพร้อมเพรียงกัน นอกจากนั้นคณะกรรมการได้เดินเยี่ยมชมผลงานและโล่รางวัลเพื่อประกอบการพิจารณา ในภาคบ่าย คณะกรรมการเดินทางต่อไปยังบ้านดงบัง ตำบลหัวนาคำ อำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์ จากการนำของผู้นำชุมชน ได้จัดเตรียมจิตอาสากลุ่มอสม เพื่อดำเนินการคัดกรองตามมาตรการโควิด -19 และผู้นำชุมชนได้กล่าวต้อนรับคณะกรรมการ พร้อมทั้งนำเสนอผลงานที่เป็นเลิศ เพื่อประกอบการพิจารณาคัดเลือกในครั้งนี้ ในวันพุธที่ 23 มิถุนายน พุทธศักราช 2564 คณะกรรมการได้เดินทางไปยังบ้านหนองห้าง ตำบลปะหลาน อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย จังหวัดมหาสารคาม จากการเตรียมความพร้อมของผู้นำชุมชน ได้มีการผูกผ้าขาวม้า เพื่อแสดงออกถึงการต้อนรับและสร้างความประทับใจให้กับคณะกรรมการที่เดินทางมาประเมินในครั้งนี้ และมีการเยี่ยมชมของดีในชุมชน ในภาคบ่าย คณะกรรมการได้เดินทางไปยังบ้านเหล่า ตำบลแคนใหญ่ อำเภอเมืองร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด เพื่อเป็นการต้อนรับคณะกรรมการผู้นำชุมชนได้มีการเตรียมชุดการแสดงจากกลุ่มแม่บ้าน เพื่อสร้างความประทับใจให้กับคณะกรรมการ นอกจากนั้นได้เยี่ยมชมนิทรรศการของดีวิถีชุมชน เพื่อประกอบการพิจารณาคัดเลือกในครั้งนี้ จากนั้นเดินทางไปยังจุดสุดท้ายณบ้านทุ่งมน ตำบลสะอาด อำเภอโพชัย จังหวัดร้อยเอ็ด ซึ่งคณะกรรมการได้มีความประทับใจในการต้อนรับ จากการแสดงของโรงเรียนผู้สูงอายุ จากนั้นได้เดินชมนิทรรศการที่ผู้นำชุมชนได้เตรียมไว้เพื่อประกอบการพิจารณาคัดเลือกในครั้งนี้ ค่ะท่านผู้ชมคะและนี่คือภาพบรรยากาศทั้งหมดที่เราได้นำมาฝากท่านผู้ชมทุกท่าน ก่อนจะจากกันไปในวันนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดดาว ผ่านช่องตีฆ้องร้องป่าวข่าวชาวกศนเพื่อที่จะไม่พลาดกิจกรรมและสาระดีๆ ที่เรานำมาฝากทุกท่าน และวันนี้ดิฉันขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ